พวกเราเองก็เช่นเดียวกัน หวังว่าจะคอยเฝ้าสังเกต คอยเฝ้าดู คอยพิจารณาด้วยปัญญา ให้เห็นจริงตามนั้น จะได้เข้าใจว่าอ๋อ มันก็เป็นอย่างนี้ มันไม่เป็นไปโดยประการอื่น นะ ธาตุนั้นก็ตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่ตามธรรมดา คือความเป็นไปตามธรรมดา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เป็นอย่างนั้นไม่ผิดจากความเป็นอย่างนั้น ไม่เป็นไปโดยประการอื่น ทำอย่างไรเราจะเข้าใจแจ่มแจ้งอย่างนี้ จึงทำให้พระผู้มีพระภาคกล่าวว่าเรามีความตายเป็นธรรมดา สัตว์ผู้เกิดมาแล้วไม่ตายไม่มี ก็เพราะมันเป็นจริงอย่างนั้น ไม่มีใครปฏิเสธ พวกเราก็ไม่ปฏิเสธว่าเป็นจริงอย่างนั้น เช่นเดียวกันกับตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราก็ต้องคอยหมั่นสังเกตคอยพิจารณาเรื่อยๆ ว่ามันมีสภาพอย่างไร มันแปรเปลี่ยนไปเช่นไร มันมีความเป็นจริงอยู่ อย่างไรบ้าง ที่มันจะเป็นอย่างนั้นแหละ และไม่เป็นไปโดยประการอื่น